ชอบ
ไปลูกไป การเดินทางในครั้งนี้พ่อพร้อม มา มา
ทดสอบแลทีลูก คาถาลอยตัว คาถาลอยตัวนั่นเนี่ย เอาแบบย่อลูก ไม่ต้องท่องแบบยาว ได้ค่ะท่านอาจารย์ นะลอย โมลอยลม ขึ้นหรอยกว่าเพื่อน โอ้โห ขึ้น ไอ้ยา ได้ของไม่ได้ใส่แหก เหมือนว่าวเด้อ นะลง โมลอยลง เนี่ยเธอเรียนพรือมั่งอะนายพูนแก้ว แกเธอแกใจแกขึ้นไม่สูงอะ ผมไม่รู้ ลองแลก่อน นะลอย โบลอยลม ได้แต่มันเนอะครับ พี่ใจปอปนน้ำอับนี่ นะลง โบลอยลง มึงอันเปล่าแล้วไอ้ผม มึงที่ลอยได้สูงพรือ จอยน้องปราดปรีชามันเป็นคนหญิง แต่ใจลอยได้สูงอะ อ๋อ มันใช้แบบมีปีกแก แหม ไอ้หนูพาบินขึ้น แหม แบบเหมือนคุณต้องครำจุน ลองแลทีนายเปียก นะคลอย โบงลอยลม ลง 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 หันเปล่าอะกูวะ คาถาลอยตัวเปล่ากู ถ้าคาถาหายตัวกูได้ พี่เปียกได้เหรอ ท่านอาจารย์ยังไม่เคยสอน ไม่ใช่เรียนนี้หรอก คาถาหายตัวเรียนน้อย อาจารย์ก็เม่นสอนให้ พอตากูตึง ตักกุ้ยกุ้ยเลี้ยว ปอบน้อยกินกล้วยอยู่ในกรง แขวนอยู่ป่าปาล์ม อยู่นอกกรงคอย แต่ตึงสอนคาถาหายตัวให้มึง ว่าพรือ พุทธังกุ้ยกุ้ยเลี้ยว ธัมมังกุ้ยกุ้ยเลี้ยว สังฆังกุ้ยกุ้ยเลี้ยว ไหนหายตัวที คว่ำก็ได้ ตีเปียวหัก แหมยัด บาดหัวกัน บาดหัวไอ้ปีนี้ <laughs> ท่านอาจารย์สอนให้ใหม่ทีคะ เข้ามาดิ สอนให้ สอนให้ย่อๆ มันได้ไปทันเพื่อน เหยียดแหมกับมังเกว่ากินมันส้มแล้ว เข้ามานี่ ใครอะเธอ ปั๊ม ว่าตามนะ ค่ะ ค่ะ ว่า นะลอย โบลอยลม นะคลอย โบงลอยลม นะลอยนี่ นะลอย อันเลย ไม่ใช่ปักเปิด ลอยมาจากมือเหนือ อ้าว นะลอย โบลอยลม นะลอย โบลอยลม เรียกขึ้นได้ เอาลูกเอา แล้วก็ เอาลอยขึ้นนู่นแล้ว ระวังไอ้เปียก ใช่ ไขว่คว้าหัวยศ แล้วต้นว่ากาถาลงลบมาได้ไหม อ๋อ ลืมมาจูน อ่ะ พี่เปียกลงได้ยังไง จูนละเดียน ตายแล้วลืมบอกมันแม่เอ้ยแม่ ไอ้เปียกเออ แล้วถึงไหนๆ ถ้าลงไม่ได้แล้ว ทุ่มค่าติดมาให้กูก่อน ทุ่มค่าแด้มาให้กูสัก 100 ก่อน ร้อยกลิ้งนี่บอกแมวแล้ว ไอ้เปียกตายแล้ว โยพอได้อุ่นๆ กัน อ๋อ ลงได้แล้วน้อง